ค้ำค้ำ ค้ำไว้นะครับค้ำบริเวณอกแล้วเนี่ยอกแล้วเนี่ย เป็นตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ให้เขาหยุดไม่ให้เขาเข้ามานะครับจะไม่ได้แก้เพราะมันจะใช้ค้ำแขนเนี่ย แขนจะดิ้นไม่ได้แขนที่เขาเนี่ยเราจะค้ำค้ำไว้นี้ อันนี้ผมเดี๋ยวผมเข้าไปมันจะจะล้ม ยังไงทำไงแค่ให้เขาล้มเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดู นี่หนึ่งนัดหนึ่งนัดสองนัด ใช้ยิงออกไปนะครับก็จะตั้งค่าไว้เรียบร้อย มันจะมีสองนัดคือใส่มันไปตรงนี้หนึ่งนัดหนึ่งนัดอันนี้แรงๆจัด อีกอย่างหนึ่งเขาให้เรา พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับพูดถึงในเรื่องสิทธิ นะครับมันอยู่งี้ ดึงเลยปุ๊บมาก็ดึงปุ๊บ มันจะโดนกระเดือก ขาดมันยังไม่ทันตายนะครับล็อกอย่างเงี้ยมันแน่นตายเลย เราต้องเข้าช่วยเขาทันทีนะครับเข้าช่วยเลย นะครับโอเค ขวาหันจังหวะ ยันไว้ยันไว้ยันไว้เออยันไว้ โอเคสวยงาม
ห้องเลย
โอเคเก่งมากครับ
ถ้าหันหน้าไปแล้วไปเจอเพื่อนเนี่ยแสดงว่าผิดนะ
ซ้ายมือไหนครับ สี่ห้ามาเลยลักษณะการเข้ามันต้องเข้าแบบนี้นะ แล้วว่าอันนี้จะชิดไปทางนี้หน่อย หมายถึงว่าวิธีการดึง ไม้เกี่ยวเนี่ยมีหน้าที่ดึงอย่าง เอาลงปุ๊บ ไม้ตั้งมาตั้งมาไอ้สองอันนั้นออกไป โล่โล่มีหน้าที่กดอาวุธ ปลดปลดยังไงทับไปเลยนะครับทับให้แล้วก็ปลดเอามีดออกไป อันนี้ปลอดภัยแล้ว ปลดไปอันนี้อย่าเพิ่งเอาออกเหยียบเออถอยออกนะโล่ถอยออกนะเอาดึงดึงดึงทำอาวุธถืออาวุธตรงไหนปุ๊บไอ้สามสี่ สามสี่ เออ อ่ะดึงดันดึงดันดึงดัน เออเอาโล่โล่วิ่งมาโล่วิ่งมาโล่วิ่งมากดกดกด กดเออโอเคลุกลุกพอปล่อยลุก เฮ้ยเจจาเจจานะพร้อมเลยนะเจจาแล้วไม่เป็นผลเอาวิ่งให้ตีไม่หนึ่งไม่หนึ่งไม่สองทำทำทำโล่โล่ถอยไปโล่ถอยดึงปุ๊บไม่สองเอาดึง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 ให้ล้มดึงให้ล้ม โล่อยู่ไหนโล่ตั้งครับโล่ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น ตั้งไว้งี้ครับเออกดไว้กดไว้อันนี้ออกไป เอาวางพลิก
ครับวันนี้ก็เป็นการฝึกยุทธวิธีของข้าราชการฝ่ายปกครองท้องที่นะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทางท่านผู้กำกับสภ.บ้านสร้างและทีมครูฝึกนะครับที่ ท่านกรุณาได้ จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะมาฝึกยุทธวิธีให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นการฝึกภาคปฏิบัติจริงนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเรียนอบรมภาคทฤษฎีมาแล้วในเรื่องของการ ช่วยทางตำรวจในการป้องกันและปราบปราม การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับ อันนี้ถือว่าบ้านสร้างนี่น่าจะเป็นอำเภออำเภอแรกๆนะครับ ที่ได้มีการฝึกยุทธวิธีอย่างนี้นะครับ มันเป็นการสร้างความ เชื่อมั่นนะครับ ให้กับพี่น้องฝ่ายปกครองท้องที่ เวลาออกไปปฏิบัติหน้าที่จริงในหมู่บ้านชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับ จะได้มีความรู้นะครับ สร้างความมั่นใจให้กับตนเองนะฮะแล้วก็เป็นความเชื่อมั่นของชาวบ้านนะครับ เวลาไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่มีการฝึกอย่างเงี้ย มันเวลาลงไปทำหน้าที่มันจะ ไม่มีความมั่นใจนะครับ ชาวบ้านก็ขาดความเชื่อถือ แต่หลังจากการฝึกอย่างนี้ไปแล้วนี่ผมเชื่อว่าพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองท้องที่ทุกท่านเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการรักษาความสงบช่วยทางตำรวจนะครับนะครับ เพราะว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดชาวบ้านชุมชนใช้จริงแล้วก็คือ พี่น้องฝ่ายปกครองท้องที่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ และโครงการนี้เนี่ยผมทราบมาว่าทางจังหวัดนะฮะจะเอาไปเป็นต้นแบบที่จะพาไปฝึกให้กับพี่น้องกำนันตำบลผู้ใหญ่บ้าน ในอำเภออื่นๆนะครับ ซึ่งจะได้ทำครอบคลุมทั้งจังหวัดครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกภาคยุทธวิธีปฏิบัติจริงของอำเภอบ้านสร้างครับ